สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแก้ไขกางเกงนะคะ กางเกงตัวนี้ลูกค้าให้เราแก้ไขสะโพกเข้านะ กางเกงตัวสีเทาอ่อนนี้ก็คือลูกค้าเอามาเป็นแบบนะ ให้แก้ไขสีน้ำตาลค่ะ ให้เท่าตัวสีเทาอ่อนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการวัดกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราวัดจากขอบด้านบนลงมานะคะ ให้ได้จุดสะโพกนะ แล้วก็ลงมาประมาณต้นขาค่ะ ต้นขาของกางเกงนะคะ ก็จะอยู่ประมาณช่วงเป้านะ ลักษณะนี้นะ พอเสร็จเรียบร้อยเราเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนค่ะ แล้วเราจะวัดขนาดของสะโพกและต้นขานะคะ ก็เริ่มจากจุดที่เรากัดเข็มหมุดไว้เลยนะ จุดที่เรากัดเข็มหมุดนี่ก็คือจะไม่ตายตัวนะคะ อยู่ที่เราวัดจากเอวลงมาหาสะโพกและต้นขานะ จากเอววัดลงมาที่สะโพกอยู่ที่ 19 เซนครึ่งนะ และจากเอวลงมาที่ต้นขาน้องขวัญวัดอยู่ที่ 29 เซนค่ะ จุดของสะโพกและต้นขาที่เราจดไว้นี่คือไม่ตายตัวนะคะ เรากำหนดเอาจากกางเกงตัวแบบที่ลูกค้าเอามาให้เราวัดนะ พอเรารู้จุดที่เราจะแก้ไขเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาวัดตัวที่เราจะแก้กันเลยค่ะ เราก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ ใช้วิธีการวัดเหมือนกันนะ วัดจากขอบด้านบนนะคะ ลงมาให้ได้อยู่ที่ 19 เซนครึ่งตามแบบเลยนะคะ แล้วก็วัดจากขอบบนลงมาค่ะ ให้ได้ 29 เซนเท่ากับที่เราวัดของแบบไว้เลยนะ พอเราได้ตำแหน่งของสะโพกและต้นขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ กางเกงตัวนี้ลูกค้าให้เราแก้ให้เท่าแบบอยู่ที่สะโพก 55 เซนนะ ที่เราจดไว้นะ แล้วก็ต้นขาค่ะ ลูกค้าให้เราแก้ไขเข้าให้ได้ 35 เซนค่ะ ก็คือเราจดไว้แล้วนะ กางเกงตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ให้เราแก้ไขเอวเข้านะคะ ลูกค้าให้เราแก้สะโพกและต้นขาเข้านะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะ ก่อนที่เราจะเลาะนะ กางเกงตัวนี้นะคะ มีกระเป๋าด้านข้างนะ มีกระเป๋าด้านข้างลักษณะนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการที่เราจะแก้ไขเข้านะคะ เราจะเย็บเข้าเลยลักษณะนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเราจับคู่กันเราเย็บเข้าเลยนะคะ ก็คือจะทำให้ปากกระเป๋าของลูกค้าเล็กลงนะ เรามาลองสังเกตนะคะ โดยรวมของกางเกงก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องขวัญซูมกล้องให้มันห่างหน่อยเนาะจะได้เห็น เราลองสังเกตดูนะคะว่ากางเกงตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะว่าผ้าด้านหลังอะค่ะจะเยอะนะ เพราะว่าตะเข็บด้านหน้าจะเบี่ยงมาเยอะนะ อันนี้นะคะลักษณะนี้นะ ผ้าด้านหลังก็คือจะเยอะกว่า เพราะฉะนั้นกางเกงตัวนี้นะคะ เราจะแก้ไขเฉพาะแผ่นด้านหลังนะ เราจะไม่ได้แก้ไขด้านหน้าเข้านะ เดี๋ยวเราเลาะขอบประมาณนี้นะคะ เราเลาะขอบลักษณะนี้นะ ทั้งสองข้างนะคะ เลาะประมาณนี้นะ พอเราเลาะขอบได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ทั้งสองข้างนะ เราเลาะลักษณะเดียวกันทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตะเข็บด้านข้างค่ะ เราเลาะจากเอวด้านบนนะคะ ลงมาประมาณช่วงเข่านะคะ ช่วงเข่าของกางเกงนะ เราเลาะลงมาตลอดแนวลักษณะนี้เลยนะ พอเราเลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ เดี๋ยวน้องขวัญแนะนำเพื่อนๆหน่อยนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ เวลาเราเลาะกางเกงนะคะเลาะตะเข็บแต่ละตะเข็บเราควรดูด้วยนะคะ ว่าของเดิมเขาเย็บแบบไหนนะ ในกรณีของกางเกงตัวนี้ถุงกระเป๋าน้องขวัญไม่ได้เลาะให้เพื่อนๆดูนะ ตะเข็บด้านข้างก็จะมีความแตกต่างตรงช่วงถุงกระเป๋าเล็กน้อยนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจับตะเข็บด้านข้างนะคะของชิ้นหลังนะ จับตะเข็บด้านข้างเฉพาะผ้าชิ้นหลังค่ะเราพยายามจับตะเข็บริมผ้านะคะเราพยายามจับริมผ้าให้เสมอกันตลอดแนวนะแล้วเอาเข็มหมุดกัดไว้ตลอดแนวเลยค่ะพอเรากัดเข็มหมุดได้ตลอดแนวลักษณะนี้แล้วเดี๋ยวเรามาขีดขนาดที่เราต้องการแก้เข้ากันเลยค่ะขอโทษทีนะคะพอดีตอนที่น้องขวัญวัดขีดตัดนะก็คือกดบันทึกผิดเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะคะจับประกบอย่างนี้นะ ลักษณะนี้นะคะก็คือจุดที่เราจะแก้ไขเข้านะเดี๋ยวน้องขวัญทำให้ดูใหม่จากริมผ้านะคะเราวัดเข้าไปนะคะรวมตะเข็บเลยนะให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการจะแก้ไขค่ะแล้วเราขีดชอล์กนะคะเริ่มขีดใหม่นะจากใต้ขอบนี้นะคะผ่านจุดของสะโพกนะคะที่เรามาร์กไว้นะแล้วก็จุดต้นขาค่ะแล้วแต่งเฉียงไปจนถึงเกือบจุดเข่านะคะให้ได้ลักษณะนี้นะพอเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ตัดเลยนะคะตัดตรงที่เราขีดเลยนะเพราะว่าตอนที่เราวัดก็คือเราวัดรวมเผื่อเย็บแล้วนะคะ เราตัดเฉพาะตะเข็บด้านหลังอย่างเดียวนะคะด้านหน้าเราไม่ได้แก้ไขนะแล้วเดี๋ยวเราไปโพ้งตะเข็บนะคะโพ้งตะเข็บที่เราตัดนี้นะคะเฉพาะแผ่นหลังนะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะตรงจุดนี้นะคะตรงจุดช่วงกระเป๋านะที่น้องขวัญไม่ได้ล้อให้ดูนะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะน้องขวัญแนะนำนะคะว่าเวลาเราจะล้อตะเข็บแต่ละตะเข็บของชิ้นงานนะคะเราควรดูก่อนด้วยนะคะว่าของเดิมเขาเย็บมาแบบไหนพอเวลาเราล้อแล้วเราเย็บกลับคืนเราจะได้เย็บกลับคืนให้เหมือนเดิมของเขานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะเวลาที่น้องขวัญแก้ไขชิ้นงานนะคะที่เราแก้ไขเฉพาะแผ่นด้านหลังนะคะเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งนะน้องขวัญจะเลือกวิธีการเย็บโดยการที่เราจะเย็บอีกฝั่งที่เราไม่ได้แก้ไขค่ะเราจะเย็บตามรอยเส้นด้ายเดิมของเขาอะค่ะเพื่อที่ตะเข็บด้านนอกพอเวลาเรากลับออกมาแล้วตะเข็บด้านนอกก็จะยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะกางเกงตัวนี้น้องขวัญจะเย็บให้ดูแค่ข้างเดียวนะคะเพราะว่าอีกข้างหนึ่งเราก็ใช้วิธีการเย็บเหมือนกันเนาะตรงจุดนี้นะคะตรงจุดช่วงถุงกระเป๋านะคะวิธีการเย็บนะคะก็จะต่างจากกางเกงผ้าโหลทั่วไปนะเพราะฉะนั้นนะคะที่น้องขวัญแนะนำเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นช่างมือใหม่นะคะเพิ่งหัดเย็บนะพอเวลาที่เราล้อชิ้นงานแต่ละชิ้นนะคะเราควรที่จะดูนะคะว่าของเดิมเขาเย็บมาแบบไหนเพื่อที่ตอนที่เราเย็บกลับคืนให้ลูกค้าเราจะได้เย็บกลับคืนให้ลูกค้าได้เหมือนเดิมค่ะ วิธีใส่ขอบของกางเกงตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะคะเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้แก้ไขเอวเนาะเราก็จับประกบเย็บกลับคืนไปเหมือนเดิมของลูกค้าค่ะเดี๋ยวตัวนี้ใส่ขอบใส่หูเสร็จก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้องขวัญมากางให้ดูโดยรวมอีกทีนึงนะคะว่าแก้ไขออกมาแล้วเป็นแบบไหนพอเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะออกมาโดยรวมก็จะได้ลักษณะนี้นะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะด้านนอกนะอันนี้นะคะน้องขวัญก็คือรีดตะเข็บให้ลูกค้าหน่อยนึงนะคะก็จะเรียบร้อยนะค่ะอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเดียวกันค่ะก็คือเราก็ทำให้ลูกค้าให้เรียบร้อยลักษณะนี้นะอันนี้ก็คือขอบด้านนอกที่เราเย็บกลับคืนให้ลูกค้านะส่วนตรงนี้ก็คือขอบด้านในค่ะ ออกมาโดยรวมก็จะเรียบร้อยเหมือนเดิมของลูกค้านะคะเดี๋ยวน้องขวัญให้ดูด้านในค่ะว่าที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาแล้วจะเป็นแบบไหน อันนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตรงตะเข็บนี้ก็คือชิ้นหลังที่เราแก้ไขนะคะ ที่เราตัดผ้านะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พอเวลาเราแก้ไขออกมาแล้วจะเป็นแบบไหน สังเกตไหมคะว่าผ้าของด้านหลังจะหายไปนะคะ ด้านข้างนะ ผ้าของด้านหลังจะหายไป ข้างนี้ก็จะหายไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราแก้ไขเฉพาะแผ่นหลังค่ะ เราเอาเนื้อผ้าแผ่นหลังออกนะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดดูค่ะว่าที่เราแก้ไปจะได้ขนาดตามที่เราต้องการหรือเปล่า ตัวนี้ลูกค้าต้องการให้เราแก้ให้ได้ต้นขาอยู่ที่ 35 นะคะ เราลองวัดดูค่ะว่าจะได้ 35 หรือเปล่า อันนี้นะคะ ต้นขาก็อยู่ที่ 35 ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ส่วนสะโพกนะคะ ลูกค้าต้องการให้เราแก้ไขอยู่ที่ 55 นะคะ เราลองวัดดูนะคะ จากจุดที่เรามาร์กไว้นะว่าได้ 55 หรือเปล่า ตรงจุดนี้นะคะก็คือได้ 55 ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ คลิปนี้น้องขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้องขวัญสวัสดีค่ะ